ค่ะ กลับมาอีกหนึ่งช่วงนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาคุณผู้ฟังนะคะไปพูดคุยนะคะ แล้วก็ทักทายนะคะคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะที่น่ารักอีกหนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเราแล้วนะคะ ก็ถ้าใครจำเธอได้นะคะ ก็จะอ้อร้องอ๋อทันทีนะคะ คุณสาวิตรีสุทธิชานนท์ค่ะ หรือคุณโบ AF นี่เองนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่กับคุณผู้ฟังแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกดสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
<chuckles>
ค่ะ ขอเรียกคุณโบแล้วกันนะคะ คุณแม่โบ
ค่ะ
แล้วก็น้องภิพภาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะยัง โอ้หลุดเหรอคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้ใหม่ขอโทษค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
คุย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 ก่อนได้ค่ะอ่ะ
อาได้ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ
<giggles>
ก็ใครที่จำคุณโบได้ผลงานหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเพลง เรื่องละครนะคะ ก็เดี๋ยวอัปเดตคุณโบนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้หลักๆคือเลี้ยงลูกค่ะ <chuckles> ก็มีงานพิธีกรใช่ค่ะแล้วก็จะมีงานพิธีกรบ้างค่ะแล้วก็
Full-time เลยนะค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีทำส่วนตัวด้วยค่ะใช่ค่ะแต่ว่างานในวงการเนี่ยก็จะมีเป็นพิธีกรรายการบ้างประปรายแต่ว่าช่วงนี้พอโควิดก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีค่ะใช่
อ๋อค่ะ อืม มีพวกทำยูทูบทำอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ YouTube มีค่ะก็มีรายการพิพาแอนด์มาม่าโบที่ทำกับพิพาเนี่ยค่ะแล้วก็กำลังจะมี
ค่ะ
กำลัง เตรียมทำช่อง YouTube Channel ของตัวเองอยู่ด้วยค่ะอ๋อหลุดเหรอลูก
ค่ะ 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 ห่างหายวงการไปนานเลยนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะก็ทุ่มเทให้เขาเต็มที่อะค่ะก็เลี้ยงตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนท้องแล้วค่ะว่าอยากเลี้ยงเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คือโบก็ชอบอ่านพวก บทความแล้วก็ตามเพจคุณหมอตางๆอยู่หลายท่านนะคะก็ทุกๆท่านก็จะแนะนำมาว่าช่วง3ปีแรกคือช่วงปีที่สำคัญที่สุดค่ะก็เลยตั้งใจไว้ว่า
อื่ ม ค่ะ ค่ะ
จะทุ่มเทเวลาให้กับเขาให้ได้มากที่สุดช่วงที่เขายังเล็กอยู่อะค่ะ
อา อืม ใช่ๆนะคะ
<chuckles>
แล้วก็สำหรับน้องภิพภาตอนนี้ก็อายุกี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบแล้วคะลูก
3 ขวบค่ะ
3ขวบนะ แล้วคุณโบสอนน้องภิพภานี้เป็น2ภาษาเลยไหมคะ
ใช่ค่ะสองภาษาค่ะก็คือตั้งแต่เขาแบบเกิดเลยค่ะคือยังฟังไม่รู้เรื่องค่ะแต่ว่า
ค่ะ
That's you อ๋อ No, you were a baby, you just came out.
ค่ะ
แล้วคือตั้งแต่เขาคลอดเลยค่ะโบก็จะพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษคือเหมือนบรรยายไปค่ะว่าเออนี่กำลังเปลี่ยน
ค่ะ
diaper นะนี่แม่อุ้มอยู่เหมือนเราพากย์ชีวิตประจำวันให้เขาคุ้นกับการฟังเสียงเราให้เขาคุ้นกับการใช้ภาษาของเราอะค่ะก็คือใช้ส่วนใหญ่โบเนี่ยหลักๆตั้งแต่เล็กๆจะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็คุณพ่อเขาแล้วก็คนอื่นรอบตัวก็จะใช้เป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็พอ
อืม ค่ะ อืม
เขารู้เรื่องได้ประมาณหนึ่งโบก็ค่อยสลับมาเป็นภาษาไทยบ้างค่ะเพื่อให้เขาเข้าใจค่ะใช่
ค่ะค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้าใครรู้จักคุณโบนี่จะทราบเลยว่าชีวิต เกือบครึ่งหนึ่งของคุณโบนี่อยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะ
<chuckles>
พูดได้ 2 ภาษา แล้วก็ตกไปถึงน้องภิพภาด้วยนะคะ แหม อยากให้น้องภิพภาแนะนำตัวเองนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่
แนะนำตัวได้ไหมคะ
ค่ะ แนะนำตัวเองได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ Introduce yourself in English.
เป็นภาษาอังกฤษ ค่ะ
Go ahead. Oh,
อา <chuckles>
introduce yourself. Okay. Oh, just tell them your name. Say hi everybody. My name is What's your name?
Hi, everyone. My name is
<chuckles> เขาบอก Hi everyone, my name is Pippa. <chuckles>
อื มค่ะ
I'm a bit shy.
อา
Oh, I'm a bit shy เขาบอกเขาเขินนิดนึงค่ะโอเค <giggles>
<chuckles> เขิน ๆ อ๋อ ค่ะ แหม เมื่อกี้ยังคุยกันจ้อ ๆ อยู่เลย ไม่เป็นไรนะคะ ความน่ารักนะ เด็กก็คือเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้ คราวนี้เนื่องจากวันเด็กเนี่ยค่ะ ก็สมัยที่คุณโบยังเด็ก
ค่ะ
ๆ กับ ตอนเนี้ยมีน้องภิพภาแล้วนะคะ มีอะไรที่แตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ อาจริงๆด้วยความที่สถานการณ์ปัจจุบันด้วยมั้งคะก็คืออาจจะแตกต่างตรงที่อย่างสมัยก่อนเด็กๆวันเด็กคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องพาออกไปเที่ยวไป
ค่ะ อืม
ทำกิจกรรมนอกบ้านน่ะค่ะแต่ว่าพอเนี่ยค่ะพอมีโควิด
ค่ะ
ปีที่แล้วก็คือไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนกันปีนี้ก็ไม่
ค่ะ
plan ที่จะออกไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขายังเป็นเด็กเล็กและเขาเป็นคนเดียวในบ้านที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนน่ะค่ะก็ทุกคนในบ้านก็จะเป็นห่วงเขามากที่สุดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันต่างกับตรงเรื่องของสถานการณ์ด้วยอะค่ะว่า
อืม
จริงๆเด็กสมัยนี้น่าสงสารเขาก็อยู่แต่ในบ้านแต่ว่าก็พยายามเสริมให้เขามีกระบะทรายมีอะไรให้เล่นอยู่ในบ้านหากิจกรรมให้เขาทำในบ้านเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็ต่างกับช่วงที่โบเด็กพอสมควรเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
Are you gonna put it on my hair?
เขิน ๆ ๆ มีอาการเขินนิดหนึ่ง
อ๋อจะใส่ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้กิจกรรมที่น้องทำส่วนใหญ่อยู่กับคุณแม่นี่ คือได้ยินคุณแม่มาเต็ม ๆ เรื่องของการร้องเพลงใช่ไหมคะคุณโบ
เขาชอบค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโบชอบฟังเพลงมั้งคะแล้วก็ตั้งแต่เขาเล็กๆก็คือเปิดเพลงฟังคือที่บ้านจะไม่เปิดทีวีอะค่ะตั้งแต่เขาเกิดมาคือเราจะไม่ค่อยเปิดทีวีไม่เปิดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เขาเพิ่งมาเริ่มได้ดูหลังสองขวบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงได้เริ่มดูทีวี
ค่ะ
แล้วก็จะเลยเป็นเปิดเพลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะด้วยจุดๆนี้ค่ะเขาก็เลยซึมซับไปด้วยแล้วก็โบชอบร้องเพลงให้เขาฟังด้วยแล้วก็บางทีเปิดไปร้องไปแล้วเขาก็เลยอยากร้องด้วยก็เลยกลายเป็นร้องไปด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของความชอบของการร้องเพลงใช่ไหมคะพ่อชอบร้องเพลงไหมลูก
ค่ะ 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 อืม
ชอบใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใส่แล้วใช่ไหมไม่ฟังแล้วใช่ไหมโอเค
ชอบไหมชอบร้องเพลงไหมคะ
Listen.
ชอบร้องเพลงไหมคะพี่พา
But I want to listen, Mama.
You wanna listen? Okay.
I really
อาไหนร้องเพลงให้คุณผู้
But you gotta sit still.
ฟัง
It keeps falling.
Okay, do you wanna sing now? It's time to sing. ได้เลยค่ะร้องได้เลยค่ะ
อา ไหนร้องกันนะคะ
ชุลมุนนิดนึงนะคะ <laughs> โอเค
ค่ะ <chuckles> เป็นธรรมชาติของเด็กเนาะค่ะ
Oh, you can help me sing. No, I don't want to wear this. Can we put it down?
Wow, finally I'm falling.
Okay, ready?
Are you ready?
Are you ready? พร้อมไหมคะ
She's
Are you ready?
still falling.
I'll save her. Okay, I got you, Ellie.
Just too big.
Sleep, okay, Ellie?
Oh.
ไปพาร้องเพลงกับแม่นะ
อาน้องภิพาร้องเพลงให้คุณผู้ฟังหน่อย
เร็วมาเร็ว เดี๋ยว พี่พามานี่ก่อนโอเคชื่อเพลงนี้จริงๆเขาเลือกเองด้วยนะคะชื่อเพลง I Want It That Way ค่ะจริงๆเป็นเพลงยุคแม่แต่แม่เปิดฟังบ่อยจนลูกชอบด้วย
ค่ะ จำได้ <chuckles>
แล้วลูกก็ถามเขาว่าถ้าพรุ่งนี้ต้องร้องเพลงออกในรายการเนี่ยอยากร้องเพลงอะไรเขาก็เลยเลือกเพลงนี้เองเลยค่ะพี่พา
ซึมซับไปเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
Are you ready? You wanna sing with me? That's okay.
ภิพภาคะ
Can Ellie sit on your lap?
อา you are singer?
ถอดหูเรียบร้อยแล้วค่ะ ถอดหูไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
<chuckles>
You ready?
อา You ready?
You wanna sing? งั้นแม่ใส่ให้ Are you ready?
อา
โอเค
Are you ready?
โอ้ง่วงง่วงง่วงแล้วเหรอคะ
น้องภิพภาคะ อะ
อ่ะ
ไหนร้องเพลง
โอเค
ร้องเพลงเพราะๆให้คุณผู้ฟังด้วยร้องพร้อมคุณแม่เลยนะคะร้องเพลงได้เลยไหม
ไม่ต้องเก็บแล้ว แม่เก็บให้แม่เก็บให้ Yeah. You are my fire, the one desire, believe when I say that I want it that way, but we are two worlds apart, can't reach to your heart when you say that I want it that way. Tell me why. Tell me why ain't nothing but mistake. Tell me why
I ever wanted
I want it that way 'cause I want it.
That way.
Thank you, Pippa.
<laughs> Thank you ขอบคุณมากเลยค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยนะ inner มาเต็ม ๆ เลยนะ <laughs> น่ารักมากค่ะ
<laughs>
แล้วกิจกรรมที่คุณแม่โบให้น้องทำ ตอนนี้มีอะไรที่น้องทำได้บ้างคะ
I
หรือว่ามีการสอนน้องยังไงบ้างคะ?
ค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็เน้นกิจกรรม ในบ้านเสียส่วนใหญ่ค่ะ คือเขาอยากทำอะไรเขาชอบทำอะไรเราก็ให้เขาทำได้เต็มที่เพราะช่วงนี้เขาจะมีชอบแบบ
ค่ะ
painting ชอบระบายสีตามประสาเด็ก3ขวบอะนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เขาจะมีช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ มีช่วยล้างจานอ๋อนี่คืลิปนี้คือตอนเด็กๆค่ะ
อ ม
ก็คือโบอะจะฝึกเขาให้ทานข้าวเองตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ประมาณขวบนิดๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มกินเองให้เขาเล่นกับอาหารให้เต็มที่ให้เขาคุ้นเคยกับอาหาร
อืม
ฉะนั้นพอเขาโตหน่อยเนี่ยสบายมากเขาทานข้าวได้เองเดี๋ยวนี้ไม่หกเลยใช่ไหมคะพี่ว่าทานข้าวไม่หกเลยแล้วก็ทานเองได้คือรับผิดชอบตัวเองได้ก็เลยพยายามสอนให้เขารู้จักรับผิดชอบตัวเองล้างมือสมมติถอดเสื้อผ้าต้องเอาไปใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างจานเขาจะช่วยโบล้างน้ำเปล่าโบล้างแฟบแล้วเขาก็จะล้างน้ำเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะก็กิจกรรมแล้วก็เขาจะชอบช่วยงานบ้านสมมติว่าเห็นแม่ดูดฝุ่นเขาก็จะช่วยดูดฝุ่นอย่างเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเข้ารายการนะคะก็
<chuckles> ค่ะ
ช่วยแม่ย้ายผ้าสมมติซักผ้าเสร็จเขาช่วยย้ายใส่เครื่องอบเขาบอกเดี๋ยวแม่ไม่ต้องพี่พาจะทำเองหมดเลยเขาชอบเป็นวัยที่เขาชอบช่วยทำงานบ้านค่ะส่วนอันนี้คือที่บ้านคุณตาค่ะเขาจะชอบถ้าเวลาไปบ้านคุณตาคุณยายเงี้ยเขาก็จะชอบไปเก็บผลไม้ไปเดินในสวนไปเก็บผลไม้
อืม ค่ะ
ใส่บูทเนี่ยในคลิปก็จะเห็นเขาใส่บูทชอบเดินไปเก็บผลไม้เล่นใช่ไหมคะ
This is where I jumped in my puddle.
That's right we're jumping in muddy puddle
อืม ค่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
พี่
<chuckles>
ค่ะ ภิพภาชอบทำอะไรคะ น้องภิพภาคะ
ชอบทำอะไรคะ
Ellie.
ชอบทำอะไรชอบทำอะไร
ชอบทำอะไร
ชอบเล่นกับเอลลี่เหรออ๋อแล้วชอบทำอะไรอีกลูก
อืม ชอบทำอะไรอีก
ทำอะไรอีกคะ
วาดรูปไหม อ่านการ์ตูน
Games อ๋อเขาบอกเกมชอบเล่นเกมค่ะช่วงนี้เขาชอบเล่นเกม
ชอบเล่นเกม
ใบ้ค่ะ What game do you like?
อืม
The
อ๋อเขาชอบเล่นเกมใบ้คำค่ะชื่อว่า Charades อะค่ะมันจะเป็นการ์ดสมมุติว่าเป็นรูปอะไรเราก็ต้องใบ้คำอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงนี้เขาชอบเล่นอันนั้นอยู่ค่ะเขาก็เลยตอบว่าชอบเล่นเกม
ค่ะ ค่ะ อืมชอบเล่นเกมนะคะ
อือฮึ ชอบเล่นอะไรอีกไหมคะ ชอบเล่นอะไรอีกไหมหรือชอบทำอะไรอีกไหมคะ
ดูการ์ตูนไหม น้องภิพภาชอบดูการ์ตูนไหมคะ
ชอบไหมคะ <chuckles> แต่ว่าจะมี limit เวลาให้เขาอะค่ะอย่างตอนนี้เขา3 ขวบก็จะให้วันหนึ่งไม่เกินชั่วโมงหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยสัก2
อืม
ขวบครึ่งก็จะให้ประมาณวันหนึ่งไม่เกิน20นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นให้เขานิดทีละนิดทีละนิดนี่ค่ะเพราะตอนนี้เขา3
ค่ะ
ขวบครึ่ง
อืม ค่ะ
หนูชอบดูเรื่องอะไรลูก
Peppa.
Peppa Pig ใช่ไหมคะ <chuckles> Peppa ค่ะชอบดู Peppa Pig ค่ะ
<unintelligible> ชอบดูนะคะหลายคนถามว่า
อ๋ออันนี้ค่ะก็เป็นเขาชอบทำขนมอ๋อค่ะๆๆขอโทษค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
อ๋อ เชิญเลยค่ะเชิญค่ะพอดีจะถามว่าเมื่อกี้ถามว่าน้องเอลลี่คือใครนะอาไหนให้น้องภิพภาแนะนำเรียกว่าเป็นเพื่อนดีกว่าไหมเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
เอลลี่นะไหนน้องภิพภา
ค่ะ เป็น baby ของเขาค่ะ <chuckles>
อาค่ะแนะนำ
She's running away.
ให้หน่อยวันนี้พาใครมาด้วยคะน้องภิพภา
She's running away.
พี่พาขาพาใครมา ด้วยคะ
She's running away.
พาใครมาด้วยคะ
พี่พาขาแนะนำให้พี่เกด หน่อยสิคะว่าอ๋อทำไมเขาถึงวิ่งหนีไปล่ะ
She's running away. Oh, come back. No. Oh.
อ๋อเขาบอกว่าเอลลี่วิ่งหนีไปไม่ยอมมาออกค่ะ
วิ่งหนีไปไม่ยอม
<chuckles> เล่นตัวด้วยเอลลี่
อา เป็นตัวด้วยนะคะนะคะแล้ววันนี้จะให้เอลลี่กินอะไรคะวันนี้ทำอะไรให้เอลลี่กิน
วันนี้ทำอะไรให้เอลลี่กินคะลูกซุปอ๋อซุปค่ะ
อาทำซุปนะทำอร่อยไหมคะน้องภิพภาอร่อยนะคะค่ะแล้ววันนี้คุณแม่จะพาน้องภิพภาไปไหนหรือเปล่าคะวันนี้อยากให้คุณแม่พาน้องภิพภาไปเที่ยวไหน
น่าจะไม่ค่ะ อยากให้เราไปเที่ยวไหนคะ
วันนี้อยากให้คุณแม่พาไปเที่ยวไหนคะ
อยากไปเที่ยวไหนอ่ะช่วงนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าโควิดด้วยค่ะใช่ค่ะเพราะว่าโควิดก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ไม่วันนี้ก็ว่าจะไม่ได้ไปเพราะว่าคนน่าจะเยอะอยู่ค่ะ
ไปดูสวนสัตว์ไหม ค่ะ อืม ใช่ๆนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
What? I'm running right here.
โอ้
อืมน้องภิพภาชอบกินขนมอะไรคะ
ค่ะ อุ๊หลุดแล้วลูก
น้องภิพภาชอบกินขนมอะไร
ชอบกินขนมอะไรคะพี่พา
That's what I want. I don't want my ear.
โอเคชอบทานขนมอะไรลูก
Cracker.
crackers ชอบกิน cracker ค่ะ
แครกเกอร์ อ๋อ
อ่ะหนูตอบสิลูกหนูตอบได้เลย
You like cracker? ค่ะอา
หูเขาหลุดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
<chuckles> อาจจะไม่ได้ยินใช่ไหมคะอาจจะไม่ ได้ยินเดี๋ยวต้องให้คุณแม่พูดเสริม
Do you wanna go play with daddy? Okay, go play with daddy. It's okay.
I don't want.
Oh, do you wanna sit here?
ค่ะ
โอเคนั่งได้โอเคค่ะ
ชอบอ่านนิทานไหมคะน้องภิพภาชอบอ่านนิทานไหม
ชอบอ่านนิทานไหมลูก ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบค่ะชอบอ่านหนังสือมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องอะไรที่ชอบให้คุณแม่อ่านคะชอบให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิทาน
ชอบเรื่องอะไรคะ ชอบเรื่อง อะไร
Cat come. Cat in the hat comes back.
อ๋อ ชอบเรื่อง Cat in the Hat Comes Back ค่ะ มันเป็นของ Dr.
อ๋อ
Seuss อะค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีภาคแรกคือ Cat in the Hat แล้วภาค2ก็คือ Cat in the Hat Comes Back
เหรอ
เขาจะชอบเล่ม 2ค่ะ <chuckles>
ค่ะ อ๋อแล้วน้องภิพาเล่าได้ไหม
พี่พันเล่าได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องภิพาเล่าได้ไหม
โอ้โหมันแบบเป็นกลอนทั้งเล่มนะคะว่า
<chuckles> ค่ะ
Because it comes back.
Because he comes back yeah
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกเพราะว่าแมวเขากลับมันจะมีแมวแบบกลับมาอะไรเงี้ยค่ะเป็นแมวตัวป่วน
แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs>
Really big.
ค่ะ
อือฮึตัวใหญ่มากใช่ไหม
ค่ะแล้วได้ เล่าให้เอลลี่ฟังด้วยหรือเปล่าน้องภิพาเล่าให้เอลลี่ฟังด้วยหรือเปล่า
แล้ว เล่าให้เอลี่ฟังด้วยปะคะเล่าด้วยใช่ไหมคะเล่าค่ะ
เล่าด้วยนะ
ตอบสิลูกหนูตอบ
I want to tell the story.
Oh, you want to tell the story? Okay.
Can you help me?
No,
What?
it's very long. Okay, I'll help you after.
<chuckles>
<chuckles> ค่ะอยากเล่าบอกแต่ให้แม่ช่วยด้วยได้ไหมเดี๋ยวแม่ไปช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยทีหลังนะค่ะ
น่ารักมากๆให้แม่ช่วย ค่ะค่ะแล้วก็จะมีอยากให้น้องภิพภาเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าบางคนสงสัยว่าชื่อน้องนี่แปลว่าอะไรอะคะคุณโบ
ค่ะหลายคนก็ถามมาค่ะจริงๆพิพาเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะอาจจะแบบไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษคือความหมายคือเป็นหญิงสาวผู้รักม้าค่ะแต่ว่าเรียนตามตรงว่าชื่อเขาที่มาคือจริงๆคุณพ่อคุณแม่แอบสายมูค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
<chuckles> คือไม่ได้มูหนักขนาดนั้นแต่ว่าแค่รวมค่าออกมาแล้วแบบโอเคอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแล้วเขาเกิดวันอังคารคือชื่อก็เลยเสริมกับวันเกิดเขาค่ะใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อืม ค่ะ ไปพ้อง กับวันเกิดพอดีอ๋อ ค่ะ <chuckles> อาค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากอวยพรนะคะวันเด็กด้วยน้องภิพภาสามารถอวยพรให้เพื่อนๆได้ไหมหรือว่าจะให้คุณแม่อวยพรแทนคะ
พี่พายอยากอวยพรวันเด็กให้เพื่อนๆได้ไหมคะอวยพรวันเด็กไหมไม่นะโอเค
ค่ะ <chuckles>
ได้เลยค่ะวันเด็กนี้นะคะก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะทั้งเด็กๆและคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวทุกท่านนะคะปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
stay safe นะคะขอให้ไม่ติดไม่มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเด็กๆทุกคนขอให้สนุกสุดๆไปเลยสำหรับวันเด็กนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายน้องภิพภาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พามาบ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะมาสวัสดีค่ะโอเคบายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึ
ค่ะ